ได้รับข้อความจากคุณเขารู้สึกอย่างไร สี่ถ้วย รู้สึกเบื่อ เซ็ง แล้วทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ เพราะว่าช่วงตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะกำลังเบื่อเรื่องงานเขาอยู่ อยู่ในช่วงที่ว่า ไม่สามารถเปิดดูได้ ก็เลยเกิดอาการเซ็งอ่ะ เบื่อ มาตอนที่ช่วงที่ว่าติดงาน ไม่สามารถเปิดดูได้ แต่จริงๆในใจอ่ะ ถ้าไม่ได้ติดงานอ่ะ รู้สึกดีดีใจว่าจริงๆก็อยากได้รับข้อความจากคุณนั่นแหละ ไอ้ที่บอกเบื่อและเซ็งอ่ะ คือเบื่อว่าเวลาที่เขาอ่ะ สะดวกอ่ะ ข้อความก็ไม่มา แต่เวลาไม่สะดวกข้อความก็มาไง เออ เขาคิดอย่างนั้น แล้วใครจะไปรู้เราใช่ไหม เพราะว่าช่วงนั้นเขาอาจจะกำลังขับรถอยู่ หรือกำลังบ้าระห่ำกับงานไง เขาก็เลยเป็นคนที่ว่า อารมณ์แปรปรวนอะนะ รู้สึกดีได้ข้อความแต่ไม่สะดวกอ่าน แล้วมันเป็นอะไรนักหนาเราก็เดินแอบไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ไหม แล้วก็ไปเปิด <laughs> แต่พอเขาปรับอารมณ์ได้หรือเขามีเวลาเนี่ยนะ เขาดีใจมากเลย แต่เขาก็ลุ้นนะ ว่าเฮ้ยในข้อความนั้นจากใครใครส่งมาแบบติ้งนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดูว่าใครส่งมา พอเป็นของคุณก็มีความรู้สึกว่าไง โอ้แม่เจ้า สวรรค์มาโปรดละ รู้สึกดีใจไง เพราะอาจจะนั่งรอลุ้นอยู่ก็ได้ว่าเมื่อไหร่คุณจะติดต่อมา เออ อาจจะส่งเลขเด็ดๆไปให้เขาก็ได้ เผื่อจะได้มีโชคไง <laughs> คิดได้นะ มีการรออยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วทำไมจะต้องรอเรา คิดถึงก็ส่งไปมั่งก็ได้ เพราะว่าเขาแอบส่องคุณไง เขาจะไม่ค่อยชอบทำอะไรแบบประเจิดประเจ้อ ถึงอยากจะส่งก็ยังรอจังหวะก่อน รอดูก่อน ถ้าเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวคุณส่งมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เขาชอบสอดส่องชีวิตของคุณอ่ะ เขาเป็นชาวส่องตัวยงเลยนะ พอส่องเสร็จเขามีความรู้สึกว่า คุณอ่ะมีความ smart เซ็กซี่ มีเสน่ห์มากๆ หลังจากพออ่านข้อความเห็นแล้วรู้สึกไง โอ้โห คุณช่างดูดีในสายตาเขามากๆเลย หายคิดถึงไปได้ต้องเยอะเลย ในนั้นอาจจะมีอะไรเด็ดๆ ข้อความที่เกี่ยวกับให้กำลังใจเขาหรือเปล่าหรือไง อืม คุณอาจจะเขียนไปว่าพักเนี้ยล่ามใหญ่กล้ามโต โอ้โห อะไรประมาณนี้หรือเปล่า มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองอยู่แล้วไง เออ พอได้รับคำชมจากคุณด้วย เป็นคนที่เขาหมายตาหมายใจอ่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่มืดมนแล้ว มันไม่สลัวแล้ว มันเริ่มชัดเจนแล้วความสัมพันธ์เนี้ย